ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ภูมิปัญญาผ้าทอท้องถิ่นไทย อัตลักษณ์ผ้าทอเมืองศรี เป็นชุดกิจกรรมสำหรับผู้เรียนชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ซึ่งผู้เรียนในวัยนี้จะชอบอ่านหนังสือและอยู่นิ่งได้นานขึ้น สามารถใช้ความคิดได้เป็นเวลานาน มีความคิดละเอียดลึกซึ้ง ชอบทดลองทำสิ่งต่างๆด้วยตนเอง ดังนั้นในช่วงวัยนี้จึงเหมาะสมที่จะปลูกฝังให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และเห็นคุณค่าในภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยชุดกิจกรรมนี้ถูกออกแบบมาให้มีความร่วมสมัยและมีความน่ารักเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน โดยผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองไม่จำกัดสถานที่และเวลา อีกทั้งเมื่อได้เป็นผลงานสำเร็จ ผู้เรียนสามารถนำไปเป็นของขวัญ ของฝาก หรือใช้ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งกิจกรรมที่ทำให้ผู้เรียนเกิดความเพลิดเพลินและประสบความสำเร็จในการทำงาน จะช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาท้องถิ่นนั้น ภายในชุดกิจกรรมประกอบด้วย คู่มือให้ความรู้เกี่ยวกับการปักแซว เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความรู้ความเข้าใจในภูมิปัญญาการปักแซวของจังหวัดศรีสะเกษในเบื้องต้น นอกจากสามารถอ่านเพื่อทำความเข้าใจได้แล้ว ยังมีกิจกรรมออกแบบ ระบายสี ภายในเล่ม และยังมีกิจกรรมปักแซวบนกระเป๋าผ้า ที่ใช้หมายเลขและสีเข้ามาช่วยกำกับ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเข้าใจขั้นตอนในการปักได้ง่ายยิ่งขึ้น อีกทั้งยังสามารถตกแต่งกระเป๋าผ้าด้วยแผ่นฟิล์มตัวการ์ตูนที่สวมใส่ชุดจากอัตลักษณ์ผ้าทอจังหวัดศรีสะเกษเพื่อเพิ่มความสวยงามได้อีกด้วย โดยภายในชุดกิจกรรมจะมีอุปกรณ์การเรียนรู้บรรจุลงภายในกล่องให้อย่างครบครัน